หมอนรองนั่ง มาลองที่รองนั่งได้เลย ขยับลำตัว บิดลำตัวซ้ายขวาเบาๆ หันศีรษะซ้ายขวา รับรู้ว่าร่างกายของคุณยังอยู่ตรงนี้ อยู่ในช่วงเวลาปัจจุบัน เราจะค่อยๆเข้าสู่การขอบคุณร่างกายนะคะ ด้วยตัวเราเอง นั่งหลังตรงแต่ผ่อนคลาย จะวางมือบนตักหรือวางข้างลำตัวก็ได้นะคะ ถ้าหากต้องการนำฝ่ามือด้านหนึ่ง หรือสองข้างวางประกบกันที่บริเวณหน้าอก เพื่อรับรู้หัวใจของตัวเองนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องรอให้สมบูรณ์แบบก่อนเพื่อที่จะขอบคุณตัวเองนะคะ คุณสามารถขอบคุณตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้ ณ ตอนนี้ ค่อยๆรับรู้ที่หัวใจของตัวเอง ค่อยๆระลึกถึงการฝึกที่ผ่านมา ความรู้สึกทุกความรู้สึก ทุกตัวอักษรที่คุณได้เขียนหลังจากการฝึก ขอบคุณตัวเองที่อดทน ขอบคุณตัวเองที่มาถึงตรงนี้ พูดกับตัวเองในใจนะคะ ขอบคุณตัวฉันสำหรับความพยายาม ขอบคุณตัวฉันสำหรับความอดทน ขอบคุณตัวฉันสำหรับทุกการเรียนรู้และการเติบโต ขอบคุณตัวฉันสำหรับทุกความรู้สึกและความใส่ใจในร่างกายและจิตใจของฉัน ค่อยๆรับรู้ถึงความอบอุ่นภายในใจ ความอ่อนโยนที่คุณมีต่อภายในตัวเองนะคะ ทุกคำพูดที่คุณได้บอกกับตัวเองด้วยความจริงใจนี้นะคะ เป็นการเติมพลังใหม่ เป็นการโอบกอดตัวเองด้วยความจริงใจ เราไม่ต้องรอให้ใครมาขอบคุณเรานะคะ เราสามารถสร้างสิ่งนี้ให้กับตัวเองได้เองนะตอนนี้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ คุณค่าของตัวเรานะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสำเร็จ หรือว่าคำชมเชยจากผู้ใด แต่ขึ้นอยู่กับความพยายามและการมีอยู่ของคุณนะคะ ในวันนี้เอ๋ขอบคุณทุกคนที่มาฝึกด้วยกัน ได้พากายและใจของคุณกลับมาเจอกันบนเสื่อโยคะแห่งนี้ ในมุมสงบของคุณ สำหรับวันนี้การฝึกได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ หากคุณต้องการจดบันทึกในแบบจดบันทึกกับคำถามสี่ข้อ สามารถทำได้เลยนะคะ ขอให้คุณจดจำทุกความรู้สึกดีๆนะคะ ที่คุณได้รับจากการฝึกทั้งวันนี้และที่ผ่านมา ขอให้พลังการฝึกในวันนี้และที่ผ่านมานะคะ คืนความเบาให้กับร่างกายของคุณ คืนความนิ่งให้กับหัวใจ และเป็นสมอที่จะคอยนำทางให้คุณก้าวไปในทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ